กองกำลังป้องกันประเทศของอิสราเอลหรือ IDF ได้สูญเสียสุนัขหน่วยโอเคสหรือ K9 ไป 4 ตัวแล้วนะคะ ในระหว่างปฏิบัติการภายในฉนวนกาซาเพื่อช่วยค้นหาตำแหน่งของระเบิด และพวกมันก็ได้พบกับระเบิดที่กลุ่มติดอาวุธของฮามาสวางกับดักเอาไว้ถึง 50 ลูก พร้อมกับอาวุธอีกจำนวนมากค่ะ ทาง IDF ก็ได้จัดพิธีศพให้กับสุนัขทั้ง 4 ตัวอย่างสมเกียรติเลยนะคะ หลังจากที่พวกมันก็ถือว่าได้สร้างผลงานการค้นพบระเบิดที่อุโมงค์ในโรงพยาบาลอัลชีฟา ทั้ง 4 ตัวก็ประกอบด้วย มิโด ไทก้า แจ็ค และเจดี้ ตอนนี้พวกมันถูกฝังเอาไว้ที่สุสานที่อยู่ในพื้นที่สังกัดกองบัญชาการของพวกมัน ก็คือกองพลปฏิบัติการพิเศษมารอม ซึ่ง IDF ระบุนะคะว่า สุนัขเหล่านี้คือเพื่อนที่สละชีวิต เพื่อช่วยทหารที่จะถูกซุ่มโจมตี ส่วนหน่วยโอเคสนี้ก่อตั้งตั้งแต่เมื่อปี 2482 แล้วจนถึงตอนนี้ก็มีสุนัขมากกว่า 150 ตัวแล้วค่ะ ที่ต้องถูกสังหารในสนามรบ ซึ่งตอนนี้ก็ถูกฝังอยู่ในสุสานเดียวกัน